สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเรียนคำกริยาใหม่นะครับ เราจะเรียนคำกริยาทำงานครับ Arbeide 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 å arbeide R อย่าลืมเสียงรอเรือนะ โอเค ผมต้องพูดนิดนึงเรื่องเสียงรอเรือนะ คนนอร์เวย์เราออกเสียงรอเรือสองแบบ เราเรียกแบบหนึ่งชื่อ skarre R skarre R นี่เป็นออกเสียงของผมนะ แล้วบางคนใช้เสียงอื่นที่มันเรียกว่า rulle R rulle R skarre R มันจะออกเสียงแบบนี้นะเออแต่ rulle R มันจะออกเสียงแบบนี้ r r ซึ่งใช้สองแบบได้ ใช้แบบที่ง่ายที่สุดสำหรับคุณนะ Arbeide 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 Arbeider Arbeider Arbeidet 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 แปลว่าทำงานแล้ว ทำงานเมื่อกี้ Arbeidet Har arbeidet Har arbeidet Har arbeidet แปลว่าทำงานแล้ว เขาทำงานแล้ว เขาทำงานเสร็จแล้ว เขาเคยทำงานที่นี่ Han har arbeidet her før. Han arbeidet her før. Hun arbeidet her før. Jeg reiser til Norge for å arbeide. Jeg reiser til Norge for å arbeide. Jeg arbeider. Jeg arbeider. แปลว่าผมทำงานอยู่ใช่ไหม ถ้าคนจะมีคำกริยาแล้วก็ตัวอักษรล่าสุดสองตัวคือ A R A R แปลว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะกำลังทำงานอยู่ทำงานเจอกันพรุ่งนี้นะครับ